สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่เกมแล้วก็พี่เบียร์เช่นเคยกับคอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดในราคา ชุดนี้เป็นชุดพิเศษนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทได้อุปกรณ์เต็มๆแบบนี้ได้หน้าจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์อุปกรณ์ครบๆเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ตัวรับ Wi-Fi จัดให้ครบเซตแบบนี้เลยนะครับ วันนี้เรามาทำการ test กับเกม พับ จี Steam ห่างหายกันไปนานเลยกับเกม พับ จี Steam วันนี้เราก็มีโอกาสเอาคอมชุดแบบนี้นะครับมาเล่นให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูกันว่าคอมครบชุด สองหมื่นเจ็ดพัน นะ มีการ์ดจอในตัวนะ ตัวนี้เป็น onboard ที่แรงใช้ได้เลย เดี๋ยวมาดูว่าเล่น พับ จี Steam จะได้ลื่นขนาดไหนไปชมกันครับ เอาล่ะ ตอนนี้พี่เบียร์มาทำการเล่นเกมให้เราได้ชมกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูการเล่นเกมเดี๋ยวพี่เกมเนี่ยขอไล่สเปคให้เพื่อนได้ทราบกันก่อนนะ ชุดนี้นะครับมาพร้อมกับ ซี พี ยู AMD Ryzen ห้า นะครับ ตัวนี้ Generation สี่พันหกร้อย บอกเลยว่ามีการ์ดจอในตัวเป็น Vega เจ็ด นะครับ speed ของตัวการ์ดจอเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย โอ้โห บอกเลยว่าให้ speed มาสูงใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเอาไปเทียบเนี่ยก็อยู่ประมาณ จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ เลยนะ เป็นน้องๆ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ แรม สิบหก กิกะไบต์ ของทาง เอ็กซ์ พี จี ตัวนี้ bus สามพันสองร้อย นะครับ สิบหก กิกะไบต์ แปดคูณสอง นะ เป็นแบบ Dual Channel นะครับ ในส่วนของ เอส เอส ดี ตัวนี้ Kingston ห้าร้อย เอ็ม วี เอ็ม อี ตัวนี้อ่านเขียนเร็วกว่าตัว เอส เอส ดี อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว interface นะครับ ตัว ฮาร์ดดิสก์อีกหนึ่งเทนะครับ ตอนนี้เราเสียบมันอยู่ใต้เครื่องนะ จะมีสาย SATA เห็นอยู่ตรงนี้ ให้อีกหนึ่งเทราไบต์นะ ปกติชุดนี้จะจัด เอส เอส ดี เนี่ย ไอ้ เอ็ม ดอท ทู เนี่ย ห้าร้อย แต่ชุดนี้แถมให้เพิ่มเติมอีกนะครับ เพิ่มให้อีกฮาร์ดดิสก์อีก หนึ่งพัน กิกหรือหนึ่งเทราไบต์เลยนะ ในส่วนของเมนบอร์ดตัวนี้ก็เป็นของทาง ASUS เลยเป็น เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม สามารถรองรับ gen ใหม่ๆได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นของทาง ASUS นะ สามารถใส่ เอส เอส ดี เพิ่มเติมได้อีก สาม ลูก แล้วก็ตอนนี้ใส่ เอ็ม ดอท ทู ไปอยู่แล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ ด้านหน้า นะครับ ด้านหน้าของทาง ไอ ที Sonus เป็นเคสสีขาวสวยมากๆ ด้านหน้าเนี่ยเป็นแผงกรองอากาศนะครับ สามารถดูดลมเข้าไปในเครื่อง แล้วมีไฟ อาร์ จี บี ด้านหน้าเนี่ยโอ้ยบอกเลยว่าเป็นเคสอีกหนึ่งตัวที่พี่เกมให้ความรู้สึกคือสวยนะครับ เปลี่ยนไฟได้เยอะนะครับ ปุ่มด้านบนก็จะมีปุ่มเปลี่ยนไฟ ปุ่มเปิด ปุ่มเปลี่ยนไฟนะครับ แล้วก็ปุ่ม สวิตช์ไมค์นะครับ แล้วก็ สองจุดศูนย์ แล้วก็ สามจุดศูนย์ นะครับ M เอ่อ ยู เอส บี เออ เคสสวย เคสสวย เปลี่ยนไฟได้เยอะด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของจอ เออ ตัวนี้จอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ของทาง Acer นะครับ แบบ ยี่สิบสี่ นิ้ว เป็น Full เอช ดี ด้วย อ่า ตัวนี้ให้เฮิร์ตซ์สูง ถ้าเพื่อนเพื่อนคนไหนที่ เปลี่ยนการ์ดจอ เปลี่ยนการ์ดจอแบบพวก อาร์ ที เอ็กซ์ อ่า สามศูนย์หกศูนย์ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ขึ้นไปเนี่ย ปรับเป็น frame rate ของตัว interface จอเนี่ย ตัวนี้ได้ถึง หนึ่งร้อย หกสิบห้า เฮิรตซ์เลยอ่าแต่ตอนนี้เราใช้เป็นแบบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ของหน้าจอเนี่ยบอกเลยว่าเล่นเกมนี่ smooth อย่างแน่นอนในส่วนของ power supply นะครับตัวนี้ ห้าร้อยสามสิบห้า วัตต์ แบบแปดสิบพัทเออตัวนี้เป็นแบบแปดสิบพัทเลยตัวนี้ให้ power supply เนี่ยค่อนข้างที่จะไฟเจ๋งเลยไฟใช้ได้เลยแหละในส่วนของหูฟังก็ ของ Fantech นะครับเป็น gaming เออตัวนี้จะมี เขาเรียกว่ามีไฟ อาร์ จี บี เนี่ยอยู่ข้างหูนะโฟกัสไหมหนึ่งสองสามอึ๊บ นะครับจะมีไฟ อาร์ จี บี อยู่ตรงนี้เลยนะวิ่งอยู่ในหูนะครับมันจะเปลี่ยนสีเองโดยอัตโนมัติแล้วก็มีไมค์อยู่ในตัวอ่าในส่วนของคีย์บอร์ดอันนี้พิเศษอีกแล้วนะครับตัวนี้จัดเป็น คีย์บอร์ดของทาง
ออร่าครับผม
ออร่านะครับตัว
เป็น blue switch
นี้จะเป็นแบบ blue switch ด้วยพี่เบียร์ลองกดให้ฟังหน่อย เป็นไงเป็นไงเออเสียงก๊อบแก๊ปหลายๆคนชอบเสียง blue switch มันเพราะดีแล้วในส่วนของเมาส์นี่ตัวนี้ก็จัดแบบพิเศษให้อีกเช่นเดียวกันตัวนี้เป็นออร่านะครับมีปรับ ดี พี ไอ ได้ความเร็วนะครับตรงนี้อ่าแล้วก็มี scroll แบบแบบคล้ายๆกับล้อรถเนาะแล้วก็ข้างๆก็ปรับแบบ next กับ back ได้เป็นปุ่มที่ห้ากับปุ่มที่หกและอีกอย่างหนึ่งเป็นไฟ อาร์ จี บี วิ่งรอบตัวด้วยนะครับแผ่นรองเมาส์ก็จัดให้เช่นเดียวกันเออชุดนี้แบบจัดให้เยอะกว่าปกติเยอะมากๆแต่ขอแจ้งเพื่อนๆก่อนนะครับว่า ไม่สามารถทำชุด ชุดชุดต่อไปได้แล้ว
มีแค่ชุดเดียวครับ
มีชุดเดียวเท่านั้นนะครับเลยก็อยากมาทำคลิปให้เพื่อนได้ชมกันถ้าชุดต่อไปที่อยากได้ทรงประมาณนี้อาจจะเกือบ สามหมื่น เลยเนาะอ่าประมาณเกือบ สามหมื่น แต่ชุดนี้พอดีพี่เกมได้โปรโมชั่นมานะครับอุปกรณ์เนี่ย ในในงานต่างๆเนี่ยมันจะมีพวกอุปกรณ์ลดราคาหรือว่าสั่งสั่งของครบราคากี่บาทกี่บาทจะได้ของแถมหรือว่าได้เซลล์ซื้อของในราคาที่ถูกลงพอดีพี่เกมไปซื้อของมาหลายบาทนะครับก็เลยได้โปรโมชั่นซื้อของในราคาที่ถูกลงแล้วจังหวะพอดีกับน้องคนนี้เลยว่าได้คอมพิวเตอร์ในราคา สองหมื่นเจ็ดพัน แต่สเปคสเปคทะลุไปแล้วนะครับมันเออเล่น พับ จี Steam อ่ะอย่างลื่นยังเล่นอยู่เลยพี่เบียร์เล่นอยู่นะครับแต่ถามว่าปรับ ultra ได้เลยไหมครับพี่ เอ่อสองหมื่นเจ็ดพันอ่ะมันมันก็คงปรับ ultra แบบสูงสุดไปเลยก็อาจจะไม่ได้ลื่นขนาดนั้นเนาะพี่เบียร์ ก็อันนี้ก็คือได้คุ้มตามงบเพราะว่าอย่าอย่าลืมนะจอหนึ่งร้อยหกสิบห้าตัวนี้รองรับถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์แค่จอนี้ก็
ใช่ครับ
<laughs> เกือบ หกพัน แล้วอะแค่จออะเออแค่จออย่างเดียวนะ ยังไม่ได้รวมอะไรเลยนะยังไม่รวมอะไรแค่จออย่างเดียวในส่วนของ ซี พี ยู ตัวนี้เป็น Ryzen ห้าเนี่ยหก core สิบสอง thread ได้เยอะนะ เออแล้วการ์ดจอ onboard ของเขาเนี่ยหรือเรียกจริงๆเขาเรียกว่าการ์ดจอในตัวนะเป็น Vega เจ็ดเนี่ยตัวนี้ speed เนี่ยหนึ่งถึง หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งศูนย์สองศูนย์ยังต้องร้องนะครับ จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ยังต้องร้องนะครับเพราะว่าการเล่นเกมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็ดีตอบโจทย์ได้ดีเลยสามารถที่จะรองรับในการใส่การ์ดจอเพิ่มเติมได้ อีกหนึ่งตัว ด้านในสามารถใส่การ์ดจอที่ รองรับได้เลย ไม่ว่าจะเป็น จี ที เอ็กซ์ อาร์ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ หกหกศูนย์ หรือ เอ เอ็ม ดี หรือ Intel เนี่ย หรือเอ้ยหรือ NVIDIA เนี่ยได้หมดนะครับ ได้หมดเอ่อ sink sink ตัวของพัดลม ซี พี ยู เนี่ย ตัวนี้มันเป็นตัวอ้วนนะครับ ตัวใหญ่ของทาง เอ เอ็ม ดี ก็สามารถที่จะรองรับในในส่วนของพวก Ryzen เจ็ด อีกได้นะ sink ตัวนี้ก็ถือว่าให้มาแบบอ้วนๆเลยเออหรือถ้าใครอยากได้เอาไปไปตอบปรับแต่งเพิ่มเติมคือได้อยากได้ sink ตัวใหญ่ๆชุดน้ำใส่ได้นะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยรองรับชุดน้ำถึงสองตอนนะครับ ด้านหน้าเนี่ย รองรับถึงสามตอนเลย ถ้าใครอยากจะไปเอาชุดน้ำบอกเลยว่าสบายเลยชุดนี้อัพได้เคสอ้วนเคสใหญ่เปลี่ยนไฟได้ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนไฟให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ โฟกัสหน่อยไหม อึ๊บ หนึ่งสองสามอ่าแล้วเปลี่ยนไฟให้เพื่อนได้ดูกัน นี่ เออ เปลี่ยนไฟได้หลายโหมดนะครับ มีหลายสี หลายคนก็เอาไปลองกดกันดูนะครับ มันมีไฟเยอะ หลาย step จะสว่างจะค่อยๆหายไปหรืออะไรเงี้ย ลองไปไล่กดกันดู พี่เกมก็รู้สึกว่ามันไฟมันสวยดีนะไฟมันสวยดี อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู feeling การเล่นเกมกันครับ เอาละนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกับเกม พับ จี Steam นะ เรามาดูพี่เบียร์เล่นกันนะครับ เป็นไงบ้าง feeling กับเครื่องที่มีการ์ดจอกับไม่มีการ์ดจอต่างกันไหม
โอ้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแรง
เออ ตกใจเหมือนกันเนาะว่า
เป็น on เป็น onboard นะครับ แต่สามารถเล่น พับ จี Steam ได้นะ
จริงๆ onboard เนี่ย อันเนี้ยเขาไม่ได้เรียก เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียก onboard แล้วเขาเรียกว่า
กราฟิกในตัว
ใช่ หรือว่าเรียกว่า iGPU ถ้าคำว่า onboard เนี่ย มันไม่ เอาง่ายๆคือกระตุกไปแล้วล่ะ เละ เออ แต่เนี้ยเขาเรียกว่ามีกราฟิกอยู่ในตัวนะ เป็น iGPU นะครับ หรือว่าการ์ดจอ Vega นั่นเอง เออ เป็น เป็นการ์ดจอในตัวที่ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้นะ
ใช่ครับ FiveM ไม่ต้องพูดถึงเล่นได้แน่นอนนะ
เออ FiveM ไม่ต้องพูดถึงร้อยเฟรมแน่นอน เออ เพราะว่าอันนี้เราเล่นแบบ พับ จี Steam แล้วก็เปิดแบบเป็น Full เอช ดี ด้วยนะ เออเนี่ยความความรู้สึกคือพี่เกมรู้สึกว่า เปิด Full เอช ดี กับ ไม่มีการ์ดจอเนี่ย หรือการ์ดจอในตัวเนี่ยโหมันได้ขนาดนี้เลยเหรอแบบ ตอนนี้ทาง เอ เอ็ม ดี เขาทำมาแบบตีตลาดจริงๆนะ แล้วยิ่งการ์ดจอราคาแพงด้วยเนาะ
ใช่ครับ
พูดง่ายคือเหมือนซื้อ ซี พี ยู อย่างเดียวอะไม่ต้องซื้อการ์ดจอเล่นเกมได้เลยอะ
อ่าใช่
เออ แบบโหยอมต้องยอมใจเขาเขาทำมาดีมาก
ถ้าในอนาคตการ์ดจอราคาลงแล้วก็สามารถซื้อมาเพิ่มได้เหมือนว่าซื้อซื้อคอมมารอการ์ดจออะไรอย่างนี้
ก็ซื้อซื้อการ์ดจอมาได้ ใช่ อย่างนี้ก็คุ้มกว่าถูกไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อไปแล้วสองหมื่นเจ็ดแล้วแบบ
ใช่ครับ
เอ่อได้การ์ดจอแบบว่าเอ่อมันมันไม่ได้แรง แล้วคราวเนี้ยมันก็เหมือนว่าก็เปลืองงบเนาะแต่ถ้าซื้อแบบนี้ไป ไปรอเลยอะรอการ์ดจอลงแต่แถม onboard เล่นได้ด้วย เอออย่างโหด
ใช่ ซี พี ยู Core Tech ก็โคตรเยอะเลย
หก core สิบสอง thread ถ้าถ้าเอาไปเทียบก็จะราวๆประมาณ ไอ ห้า ไอ ห้า Gen อุ้ยอุ้ยเกือบตายเลยเหรอ
เอ้าโดนยิงหรือว่าโดนอะไร
ไอ ห้า Gen สิบ ประมาณนี้นะครับ ไอ ห้า Gen สิบ ประมาณนี้ ก็คือหก core สิบสอง thread ก็จะราคาหรือหัว thread เนี่ยใกล้เคียงกัน แต่ speed ตัวนี้มันเยอะอยู่นะ speed สี่ขวาเลยนะครับ เออ speed เยอะ speed เยอะ อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมว่าจอหนึ่งร้อยหกสิบห้าตัวนี้นะยี่สิบสี่นิ้วแถมเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยเป็นแบบ blue switch แล้วก็ตัวเมาส์เนี่ยปรับโหมด ดี พี ไอ ได้เยอะมีปุ่ม เพิ่มอีกสองตัวเป็นหกปุ่มเนาะเออ แล้วก็เออหูฟังตัวนี้มีขาตั้งให้ด้วยนะพี่เกมลืมบอกไปมีขาตั้งหูฟังให้อีกครับตัวเราไวไฟก็มีนะครับวางอยู่ข้างล่างนะครับโอ้อุปกรณ์ชุดนี้จัดให้เยอะเลย
พร้อมใช้งานเลยครับ
เออแล้วฮาร์ดดิสก์ให้อีกหนึ่งเทก็คือ หนึ่งพัน จิกเอาไปโหลดเกมเพิ่มเลยได้เลยอยากเล่น Apex ใช่ไหมโหลดมาเล่นนะครับอยากเล่น Valorant โหลดมาเล่นเลยครับอยากเล่นอะไรอีกอะ จี ที เอ วี ไฟ โหลดมาเลยคือง่ายๆคือโหลดได้หลายเกมอ่ะเพราะมันมีฮาร์ดดิสก์เพิ่มให้อีก หนึ่งพัน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ตัว เอ็ม ดอท ทู ของมันเองก็ห้าร้อยแล้วนะครับเออ power supply นี่อยากใส่การ์ดจอรุ่นไหนใส่มาเลย นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์สองศูนย์ ใส่มาไหวครับแปดสิบพัทไหวแน่นอนอ่าแบบนี้อีกอย่างหนึ่ง
โอ้ย
ตัวตัวหน้าจอมีลำโพงให้ด้วย
มีลำโพงในตัว
เออแต่เสียดายชุดเนี้ยมันมันจำกัดละเอ่อจำกัดชุดจริงๆมันทำได้ประมาณ
ทำได้แค่ชุดเดียว
ใช่ทำได้ชุดเดียวแบบถ้าพี่มีโอกาสที่จะซื้อเพิ่มเติมได้เนี่ยพี่อยากจะเอามาทำให้อีกนะครับชุดแบบเนี้ย เออเน้นเล่นไม่ได้เล่นหนักจัดแต่เน้นจอลื่นจอสวยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หรือหนึ่งร้อยหกสิบห้า เออแล้วอุปกรณ์เนี่ยเก็บข้อมูลได้เยอะๆเนี่ยก็เอาไปเล่นแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลย อี พี นี้อาจจะไม่ได้ ไม่ได้โชว์เล่นเกมเยอะเพราะพี่เกมอยากจะมาเล่าสเปคให้ฟังถือว่าเป็นการเล่าสเปคให้ละกันเออถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยได้ราคาดีๆอย่างเช่น Ryzen ห้า สี่หกศูนย์ศูนย์ หรือ Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เนี่ยแล้วในได้ในราคาที่ สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยถือว่าโชคดีนะครับแต่ตัวนี้ได้จอหนึ่งร้อยหกสิบห้า ยี่สิบสี่นิ้ว เฟรมอาจจะไม่ได้โดดไปแบบสองร้อยเฟรมไม่ไม่ไม่ถึงแน่นอนนะครับไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าอุปกรณ์หลายๆอย่างเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเฉลี่ยเฉลี่ยให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับนี่ตัวเคสก็ไม่ไม่ถือว่าเล็กเลยตัวเคสใหญ่ใช่
ต้องเฉลี่ยนะ ใหญ่ด้วย ใหญ่ระบายอากาศได้ดี
ใส่ใส่เพาไอ้อะไรนะชุดน้ำได้อีก
ใช่ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้แต่ในส่วนของเมาส์คีย์บอร์ดหลายๆ อี พี เนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้เป็น blue switch แต่ตัวเนี้ยเนี่ยพี่เกมจัดแบบ คืออยากจะให้ให้อุปกรณ์ที่เข้าชุดอ่ะเออเป็นดูเป็นเกรดพรีเมียมขึ้นนะครับเพราะว่าเจ้าของชุดนี้เขาบอกว่าผมกลัวว่าของมันจะไม่ใช่ของของแท้ เป็นไงของแท้ทุกอันจริงๆอ่ะทุก
อืม
อี พี มันเป็นของแท้หมดแต่คราวเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องเขาอยากได้แบบวัสดุเจ๋งๆเลยแล้วก็เกรดพรีเมียมหน่อยก็จัดให้ซะเลยนะครับนี่ของทาง เอ่อออร่า เออตัวนี้มันเป็นน้องใหม่ของ gaming จริงๆมันเป็น gaming มานานแล้วแต่แค่ว่าราคามันสูงหลายๆคนจะรู้จักส่วนมากที่จะรู้จักก็คือพวกโอเคอร์นัปโป้ประมาณนั้นเออแต่ไอพวกออร่าพวกนี้มันก็จะไปใกล้เคียงกับพวกเอ่อ Razer นะวัสดุของอะไรต่างๆเนี่ยก็จัดเป็นแบบ blue switch ให้เลยเนี่ยเสียงกดก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยเหมือนกินขนมอ่ะ
อืม
เออ
ได้ feeling ดี
ได้ feeling แล้วก็ตัวแรมก็เป็นแบบ เอ็กซ์ พี จี บัส สามพันสองร้อยนะตัวนี้เป็นไฟ อาร์ จี บี เช่นเดียวกัน นะครับชุดนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน เอ่อถ้ามีโอกาสดีอยากจะมาทำแล้วก็เอามาเล่นให้เพื่อนได้ดูนะครับ
แต่ถ้าเกิด เล่น FiveM เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเล่นได้นะ
FiveM ไม่ต้องพูดใช่เพราะว่า
แต่คืออยากอยากเล่น FiveM ให้ดูแหละแต่เราทำไปหลาย อี พี ติดต่อกันเยอะเกินไปแล้ว
เออ ไอสรพงษ์ไอ้สรศักดิ์
สรศักดิ์มั่น
มันแมนนะครับ อี พี ก่อนๆก็ไปไล่ดูกันได้นะครับ
แต่
เออพี่ก็ชอบเลย
แต่ช่วงนี้ก็เข้าใจแหละว่า FiveM มันฮิตแต่เราอยากเล่นให้ดูหลายๆเกมใช่ครับ
FiveM ฮิต ให้มันครอบคลุม ถ้า FiveM นี่โอ้โหน่าจะ ร้อยเฟรมบวกใช่น่าจะร้อยเฟรมบวกนะครับ
ใช่
เออก็เล่นได้แน่นอนตัวนี้เนี่ยการ์ดจอของทางเอ่อตัว Vega ตัวเนี้ย แรงกว่าตัว จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์นะเหมือนที่พี่เกมบอกแหละจะสูสีอยู่ที่ประมาณ จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ เอ่อได้ ซี พี ยู ในตัวที่มีการ์ดจอในตัวเนี่ยแรงเหมือนกับการ์ดจอแยกโดยตรงเลยเออ เฮ้ยนึกว่ายิง
อืม ลองดูว่าคือใคร
อ๋อโมนาลิซาปะ
พระเจ้าพระเจ้า
อ๋อ
เอ้ยไม่เจอคนเลยอ่ะไม่เจอเลยอ่ะ
ไม่เจอคนเลย ไก่หรือเปล่าเขาเลยแบบไม่เล่นด้วยอะไรเงี้ย
อืมพูดถึงไก่ตัวเบลเลอร์
เออยิงเอ้ย
ยิงเรียกคนหน่อย
คิกเก้นไก่
อยากโดนช้อนช้า
ไม่ใช่แจ๊สแป๊บโฮ เดี๋ยวเราขอดูมุมไกลหน่อย สุดยอดจริง เคสนี่ขาวอวบเลยอ่ะพี่เกมรู้สึกชอบนะเคสมันดูแบบ โอ้โหอวบๆเลยสีสีไฟมันเปลี่ยนได้เยอะไหนลองเป็นสีขาวนี่เป็นยังไง
แต่มันใหญ่ๆขาวๆมันเรียบๆดีไง
เฮ้ยไฟ อาร์ จี บี แบบ แบบสีลุ้ง
เรนโบว์มั่วไปหมดเลย
อ่อนๆหน่อยสีแดงดุนะครับ สีเขียวสีน้ำเงินอืม
มี มีน้องเขา inbox มาถามนะครับว่า
สีม่วง อุ้ยสีบู
ถ้าเกิดผมประกอบไม่เป็นจะสั่งได้ไหมครับคือต้องแจ้งก่อนว่าทางร้านประกอบไม่ให้นะครับประกอบแล้วลงโปรแกรมให้นะครับ
อ๋อ เออ
มีมีมีหลายคนมาก
สีบูสีบูสวยสวยสีบูสวยมาก ขอสีขาวหน่อยเนี่ยอันต่อไปเนี่ยน่าใช่สีเหลือง
ไม่ใช่นี่
นี่โอ้ยสีขาวอวบอวบ
มันไม่เจอคนที่จะปาระเบิดอัดตัวเองอะไรเนี่ย ยี่
หน้าจอนี่ใช้ได้เลยนะ
เอ้ย
หน้าจอนี่มันดูนุ่มดีเนาะ
ใช่
ก่อนก่อนนั้นเห็นพี่เบียร์เล่น พับ จี Mobile เป็นไงมั่ง feeling ยังกับเหมือน พับ จี จริงเลยนะ เออคือหน้าจอมันช่วยได้เยอะมากๆค่ะหน้าจอมันแบบ smooth อะความรู้สึกคือเล่นเล่นอะไรก็ smooth ไปหมดอะ ขออวยนิดนึงขออวยนิดนึงเพราะต้องต้องยอมรับในในส่วนของหนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์หรือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ต้องยอมรับเขานะครับว่า เนื่องด้วยราคาแล้วก็เนื่องด้วยสเปคมันสูงจัดนะครับ feeling การเล่นถ้าคนเล่นจอหกสิบแล้วมาเล่นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จะบอกได้เลยว่าโอ้พระเจ้า
<laughs> โลก
โอเอ็ม จี เลยอ่ะ
โลกเปลี่ยนเลย
โลกเปลี่ยนจริงๆนะครับก็ประมาณนี้เออมาเล่นให้เพื่อนได้ดูกันแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ พี่เบียร์ไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะ
ไม่ได้ยิงเลยเนี่ยกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย
โหว่าจะให้โชว์ซะหน่อยเสียดาย เสียดายที่สุด
เหลือยี่สิบเอ็ดคนแล้วเนี่ยเขาเผลอเราเดินจนชนะเลยนะครับ
เออเนี่ยสิบห้าทียังไม่ได้ยิงใครสักคนหนึ่ง
ขอสักคนเถอะ
เราเล่นแบบซิงเกิลหรือเล่นแบบทีม
เล่นแบบเดี่ยวอะโซโล่เรากลัวเป็นแบกภาระให้ทีมไง
อ๋อ อืมก็เรียบร้อยครับก็ไม่ได้ยิงใครวันนี้
ไม่ยิงเลย มีไก่เดินผ่านก็ยิงนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ยิงไก่ ลองลิยิงปืนเรียกคน เออ เออเออเออเรียกไก่เรียกไก่เอ้ยเรียกบอท
ยิงมั่วๆพอมีคนตายใช่
ตายครับเปี้ยง headshot
ยิงสวนกลับมาหน่อย โหปืนโคตรดี
ไม่เจอคนเลยครับ
กระสุนหมดแล้วนะครับตอนนี้ถ้าเจอคนก็ไม่ได้ยิงละ ก็เล่นได้นะตัวนี้
เล่นได้ครับผม Valorant นี่ร้อยสี่สี่เออก่อนหน้านี้เล่นเห็นเล่น Valorant ไปแวบๆเฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยยิงดักไว้ก่อนคูคู
ใช่ใช่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปก่อนไม่โดนหรอก เออ
โอ้ย
ดักหน้าดิดักหน้าดิโปรเจกต์ตาย
อย่าเพิ่ง กระสุนหมด เออให้มันเจอคนบ้าง
เออเจอคนหรือบอทนี่
ลูกนี้ลูกนี้ก็จบละ
เฮ้ย
อืม
มั่วจริงเลย เข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านหลังใต้เฮ้ยกระโดดเข้าบ้านไปแล้ว นั่นแน่ไปบวกไปบวกไปบวก
มันไม่ได้ยินเสียงปืนเราหรอก
เอา อี พี นี้เอาให้เอาให้ตายหรือไม่ก็ยิงได้สักตัวหนึ่งอะ
แม่ไปเดินอยู่ไหนมาเราหากันตั้งนาน
ไปเล่นอันนี้มาเปล่า จี ที วี อ่ะไอ้สรศักดิ์อ่ะไม่ใช่ใช่ไหม ปืน เอ เค เราลูกกระสุนหมดแล้วเหรอ
มีมีมี
เอออยู่ในบ้านนี้แหละหรือไม่ก็หลังบ้าน
เจ๋
เพี้ย โหวิ่งเข้าหาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ เฮ้บเฮ้บเฮ้บ
เออวันนี้จบคลิปได้แล้ว
ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ
จบคลิปได้แล้ว ถือว่า มารีวิว ถูกแล้ว
อืม
<laughs> ได้ยิงก็ถือว่าเล่น พับจี นะครับ
เนี่ยมันเล็งตรงนี้มันเล็งใครหรือเปล่านะ โอ้
โอ้โหของฟาร์มมาเยอะมากเลย
เนี่ยมันเล่นยากเนี่ย พับจี มัน
มันมีแบบ auto ด้วยนะเราเข้าไปตั้งค่าเองอะว่าให้มันเก็บ auto เปลี่ยน mag auto เพิ่มกระสุน auto เองอะไรเงี้ยมีมีอยู่ต้องเข้าไป
อืม
reset ค่านะครับตั้งค่าไง
แล้วเวลามีคนยิงใกล้ๆเรามันมันไม่ขึ้นใน map เหมือน mobile ครับเลยเล่นยาก
ไม่ขึ้นไม่ใช่เราต้องใช้หูเอา
ๆใช่ เข้ามาทีเดียวสิบตัวเลยก็ได้นะความจริงอ่ะ
เฮ้ย
เราตายตั้งแต่คนแรกแล้ว
เออไม่เป็นไรไงเอาให้เพื่อนได้รู้กันใช่ไหม
นี่อ่ะเราขับล่าเลย
ครับ
ถ้าใครยิงเราโป้งป้างเราวิ่งใส่เอานั่งหลังโชว์ไปเลย ขับรถกระบะนะครับ
รถกระบะภาษาอังกฤษพูดว่า
เขียบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปิกอัพนะปิก อัพ
pick up ครับผม
พี่ครับ
หรือถ้าเราอยากจะติดรถเพื่อนไปเราก็ใช้คำว่า pick up ก็ได้นะครับ แหมวันนี้ไม่ได้ภาษาอังกฤษหนึ่งหนึ่งคำศัพท์
จะ
แต่ว่าขอติดรถไปด้วยใช้คำว่า pick up ก็ได้นะครับขอติดรถไปด้วย pick up ใช้คำแบบนี้ก็ได้นะครับมันเป็นการทับศัพท์
โอ้ยโอ้ย ไม่มีใครยิงจะยิงหน่อยเหรอหืม หืม
เข้าเข้าเข้าวงยัง
นี่เสียงอยู่ทางนี้ไป
เออจอตัวนี้มีมีเสียงในตัวด้วยนะ
ไม่ มีมีเสียงอ่ามีลำโพงในตัว
อ่ามีลำโพงในตัว
เนี่ยตั้งแต่เล่นมาไม่ไม่กระตุกไม่ค้างเลยนะ
ไม่ไม่โห ซี พี ยู ตั้งหกคอสิบสองเทรด
ใช่
โอกาสกระตุกค้างเนี่ยมีน้อยนะครับแต่ถ้าเอาไปโหลดหนัง แล้วก็ ไปติดไปลงไวรัสมาอันนี้ตามเว็บไซต์เยอะมากเลย นะครับระวังกันให้ดีๆนะพวกโฆษณาโฆษณาเนี่ยมันจะติดไวรัสมาก็อย่าไปกดเล่นนะครับพวกนี้เว็บหลอกอะไรต่างๆต้องค่อนข้างที่จะต้องใช้จักรยานในการดูนะครับ
วิธีนั้นอะไรอะไรพยาน
อ่าโอเค
อะไรวะ <laughs> เอ้ยอยู่ไหนกันหมด
ยี่สิบนาทีแล้วพี่เบียร์
โอ้นานเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะ อี พี นี้ก็ น่าจะไม่ได้ไก่หรอกก็ดูทรงแล้วน่าจะแบบเออยิงเดินเดินแล้วก็ตายอะไรอย่างเงี้ยดูทรงแล้ว
แต่พับจีตาหนึ่งก็นานอยู่นะ
เออเออยี่สิบนาทีเลยนะตาเนี่ยถือว่านานใช้ได้
ถ้าตึงๆหน่อยก็ยี่ห้าสามสิบนะ
อาร์ โอวี แค่สิบห้านาทีก็จบแล้วนะเกมนึงอ่ะ อ่ะ อี พี นี้เล่นกันยาวๆเลยครับแล้วก็มาเล่นให้เพื่อนได้ดูกันแล้วก็ดูสเปคก็ขอฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะครับ โอ้ยขอโทษที คอมพิวเตอร์ครบเซตครบชุดนะครับทักกันเข้ามาสอบถามได้ที่ทางเพจ IGamePCcom ถ้าตอบช้าต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเราจะกลับมาตอบให้ทุกคนนะครับทุก คำถามถ้าเราเห็นก็จะรีบมาตอบให้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทาง IGamePCcom กันด้วยนะครับขอให้เพื่อนมีความสุขกับการเล่นเกมแล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดทุกคนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ